ใส่เข้าไปในลูกโป่ง
ดังๆหน่อยไม่ได้ยิน อ่ะ
เข้ามาใกล้ๆสิ
ใส่เข้าไป
เพิ่งทำได้เด็กจะตื่น
โอเค
ได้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 
อ่ะใส่น้ำอ่ะใส่ตุ๊กตาไปก่อนก็ได้
แต่ตัวนี้แต่มันจะได้
อ่า
เออ
ใส่ไปเลย โอเค ใส่ไปเลย
เสร็จแล้วหนึ่งลูก ไป
โอเค ทีนี้เราจะเอาไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ ช่องฟรีซ เสียงอะไร ฟังฟัง เฮ้ย ยานอวกาศหรือเปล่าเมื่อคืนน่ะแม่เห็นลำแสงอะไรก็ไม่รู้ หล่นลงมาน่าจะมาจากนอกโลกกาแล็กซี่เฮ้ยเสียงยังไม่หายไปเลยเสียงอะไร เสียงอะไรมิลิน
สงสัยเสียง dinosaur แน่เลย
อุ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะฟังจากเสียงแล้วมันต้องเป็น dinosaur ตัวใหญ่แน่ๆเลยอ่ะใช่ไหมเราจะไปตามหา ลำแสงปริศนากันนะคะ เมื่อคืน
แม่หนูอยากไปทางหมู่บ้านเผื่อแม่แอบไว้เผื่อ dinosaur มันตุ้มตุ้มมาเสร็จแล้วก็วางไข่ไว้เสร็จแล้วก็เก็บ
ในอุปกรณ์อุปกรณ์พร้อมไหมคะ
พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไรอะคะ
ไปตามหาลำแสงมหัศจรรย์กันเร็ว
แม่เรานี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ต่อสู้ไง ไปเร็ว
ฮะ ต่อ
เพื่อ
สู้
เพื่อเจอ dinosaur ไง
เผื่อเจอพ่อแม่มันไง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะเพราะบางทีถ้าแม่มันมาอย่างเงี้ยพวกหนูอยู่ในป่าตรงนี้เห็นไหมต้นไม้บังเอาไว้ใช่ป่ะรอแป๊บนึงนะอย่าขยับนะอย่าเพิ่งไปไหนนะโอเคสัญญาแล้วนะ เพราะว่าถ้าแม่มันมานะแม่ช่วยไม่ทันนะรู้ป่ะ
dinosaur มันสวมพันธุ์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้มันอาจจะกลับมาก็ได้จากลำแสงเมื่อคืนน่ะรออยู่ตรงนี้นะ ไปดูก่อนนะคะเดี๋ยวแม่จะเข้าป่าไปดูก่อนนะ เฮ้ยอย่าขยับนะก็เอาไข่นะคะออกจากตู้เย็นเดี๋ยวจะไปวางนะคะให้เด็กๆหากัน ไปกันเลยค่ะ โอเคไป แอบไว้แอบไว้ มาแล้ว แม่ แอบไปดูด้วยแหละตะเกีย เหมือนมีลำแสงประหลาดมาอีกแล้ว เห็นรอยเท้ามันด้วยนะ อยากไปดูไหม แต่มันก็น่ากลัวนะดูดิ นี่แม่วิ่งมาตะเกียป่าราบเลยอะ
ล้มเหรอ
วิ่ง เปล่า วิ่งชนต้นไม้ไปดูพร้อมยัง ต้องระวังด้วยนะมินดาเดินเกาะกลุ่มกันด้วยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย เสียงอะไรแควก เฮ้ย แม่ว่าเราไปหาทางนู้นดีกว่าเพราะว่าแม่เห็นขามันอยู่ทางนู้น ตรงนี้มีไหม เนี่ยตรงพุ่มไม้ตรงนี้มีเปล่าหาดิมันอาจจะมีลูกมันอยู่ในนี้ก็ได้นะ พุ่มนี้มีไหมไม่มีอ่ะโอเคงั้นไปดูตรงนู้นปะ เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยอะไรมินดา ระวังเฮ้ย มินดาเจออะไรเนี่ย เฮ้ย สัตว์ประหลาดเฮ้ยไข่อะไรอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยมินดาอุ้มไปเลย
นี่นี่ถือให้พี่หน่อย
โอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะเอาวางไว้วางไว้เอาวางตรงนี้ก่อนวางตรงนี้ก่อน ไหนเอาตรงนี้เลยเหรออ่ะเอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละเอาวางไว้เร็วเร็วเร็วเราต้องรีบหาเผื่อแม่มันมา
แล้วหนู โอ๊ย
เร็วมิวิ่งหาเลย แถวนี้แหละ
ไม่เจอแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอให้น้องหามั่งให้น้องหามั่ง
นี่ไง
เฮ้ย
ว้า
โอ้ย
ว
อะไรอ่ะ เอามิลินอุ้มไปอุ้มไปเลย อุ้มไปอุ้ยไข่แตกแล้วเหรออุ้ย เร็ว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 
มันไป
เร็วเร็วถือไม้มาถือไม้มา
มันเห็น dinosaur อยู่เลยอ่ะ
จริงเหรอนี่นี่เอาวางตรงนี้วางตรงนี้เอาช่วยมันช่วยมันเฮ้ย
อุ้ย นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยตายแล้ว dinosaur ยังมีชีวิตเหรอเนี่ย
งั้นฆ่ากันดีกว่า
โอ้ย
ฆ่ากันดีกว่า
ไหนดูซิไหนดูซิเอาคนละใบเลยตรงนี้มีอะไรเนี่ยเจอแล้ว
นี่ของพี่
ตรงนี้อะไรตรงนี้อะไร
นี่
ทุบเลยไหม เอาค้อนทุบเลยอ่ะมิลินทุบออกมาสิ
ไม่มีทุบอันของมีไปก่อน
ข้างในไข่มันมีอะไรทุบเลย อุ้ย เอามานี่เอามานี่ไหม
พี่ช่วยแกะให้หน่อย
โอ้ย โอ้ยทุบแขนแม่
ไม่รู้เห็นอะไรสีชมพูว้าย
ไอ้อะไรอ่ะโอ้ยช่วยเร็วๆเข้าเดี๋ยวมันจะตายก่อนอุ้ย ระวังโดนหน้าตัวเองนะลูก โอ้โหแม่ช่วยทุบไหม เห็นไหม ทุบยังไงก็ไม่แตกเลยเนี่ย
อุ๊ย ไม่แต่
ว้ายเดซี่พังพอดีเลยเนี่ยเอาวางไว้กับพื้นเนี่ยเอาลองด้านนี้สิเดี๋ยวแม่ลองดิ อุ้ย อุ้ยปึ้ง อุ้ยมันแข็งแรงมากฝึกกำลังแขนเอาไปแช่น้ำดีไหม เอาไหมมิ เอาไปแช่น้ำกันดีกว่าได้ไหมได้ไหม โอ้ย โอ้ย
อุ้ยน้องจะรู้แล้ว
ไหนรูอะไรรูอะไร
นี่
โอ้ยมีรูด้วยเหรออุ้ยอุ้ยเราเจออะไรแล้วเนี่ย เฮ้ย เจอยัง ไอ้เดี๋ยวน้ำกระเด็นใส่ไม่ค่อยอย่างนั้นสิอู้
โอ้
อู้แข็ง้
ออกแล ว
ไหนไหน แท้เดมไหนขอดูหน่อยเร็ว ช่วยเดซี่ไปได้แล้วเนี่ย
ช่วยคอนะแต่พี่ช่วยคอนะมิจะ
โอ้โห เป็นรูแล้ว dinosaur dinosaur แช่แข็งมีรูแล้วเจอรูแล้วเอากระมังใส่กระมังใส่ เร็ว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 
ก่อนอื่นต้องใส่น้ำค่ะ
โอ้โห ใจเย็นเย็น ไหนยัง
เฮ้ย
ว้ายเดี๋ยวกะละมังแตกออกมายังออกมายัง
เป็นสปา
ไหนขอดู dinosaur หน่อยโอ้โหเห็นฟันเบิ่มแล้วเนี่ย dinosaur บอกหนาวแล้ว
นี่คือสปา dinosaur ยังไม่ตายนะ
จริงเหรอ สนุกไหมคะ
สนุก
มิลินสนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
โอ้โหไหนไหนไหน
ก่อนอื่นแค่
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
น่าจะแช่น้ำดีนะ
เฮ้ย นี่ฟัน dinosaur หรือเปล่าเนี่ย
อีกนิดเดียวไม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นระวังโดนทุบ
ไม่งั้นมีจะไม่มีสปาทำเลยนะ
โอ้ยระวังมือด้วยนะ เด็กๆเล่นต้องระวังมือด้วยนะคะ
สปา เพราะว่าเราจะเป็นสปา
นี่ไงเดซี่ออกมาแล้ว
แล้วเดซี่ดราก้อน
ขอบคุณนะที่ช่วยฉันเห็นไหม
ฉัน
นี่เอาน้ำมาหยดใส่หยดใส่
เยซี่ชินิกี้ แต่
อุ้ย
นี่ไงหนูจำได้ว่าหนูเคยเห็นอันนี้อยู่ในตู้เย็น
<laughs> จริงเหรอ
โอ้ยออกมาได้แล้
โอ้ยแล้วใครไปใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย
ว แม่นะดิ
เอาเหรอ ไม่ใช่แม่นะป๋านะเป็นคนเอาใส่ลูกโป่งอยากรู้ไหมว่าทำยังไงถึงเป็นแบบนี้
รู้ใส่น้ำเข้าไปในลูกบอลแล้วก็ใส่ตุ๊กตาของเล่นในไป
ใช่
มันบอกว่าหนาว
ฉันจะกินพวกเธอ
แต่พวกเราอุตส่าห์ช่วยพวกเธอ
เอาเหรอ โอเคขอบคุณนะ
เขา
ภารกิจสำเร็จหรือยังคะ มินดามิลิน
ภารกิจสำเร็จตั้งนานแล้วค่ะแต่ตอนนี้
ช่วยลูก dinosaur ออกมาแล้วใช่ไหม
เอ้ยฉัน
กับเดซี่
และฉันคือลูกเป็ดนะฉันลูกเป็ด
ลูก dinosaur กับลูกเป็ดใช่ไหม
ใช่
ป่ะเดี๋ยววันหลังเรามาเล่นกันใหม่เนาะ สนุกพอแล้ววันนี้ป่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย